วันนี้เรามาต้มหมี่กันดีกว่าครับ ต้มใส่หม้อแบบง่ายๆ สมัยตอนเล็กๆเนี่ยผมจำได้เลยแม่ผมเนี่ยต้มให้กินบ่อยมาก ไม่มีเงินไปซื้อก๋วยเตี๋ยวนอกบ้านหรอกครับ ก็ต้มหมี่ใส่หม้อนี่แหละ ตักใส่ถ้วยแบ่งกันนะครับ ไป เดี๋ยวเราไปลงมือต้มหมี่กันเลยครับ อันดับแรกเลยครับ เรามาเจียวกระเทียมกันก่อนครับ ใส่น้ำมันพืชลงไปในกระทะ ใส่กระเทียมไทยตำสองหัวครับ เจียวให้เหลืองหอมนะครับ ได้กระเทียมเจียวเหลืองกรอบหอมแล้วก็ตักใส่ถ้วยพักเอาไว้ก่อนครับ จากนั้นก็มาลงมือต้มหมี่กันเลยครับ ใส่น้ำลงไปครับประมาณสามลิตรนะครับผม จากนั้นใส่ซุปก้อนลงไปหนึ่งก้อนครับ ผงปรุงรสครึ่งช้อนโต๊ะครับ น้ำตาลทรายขาวหนึ่งช้อนโต๊ะครับ ซีอิ๊วขาวประมาณหนึ่งกระบวยนะครับ กระบวยไม่ใหญ่นะครับ ประมาณ สามถึงสี่ ช้อนโต๊ะนะครับผม พอน้ำเริ่มเดือดเราก็ปั้นหมูสับใส่ลงไปครับ หมูสับเราใช้ครึ่งกิโลกรัมนะครับ หรือว่าห้าขีดนะครับผม ใส่หมูสับลงไปแล้วรอสักครู่หนึ่งนะครับ ให้หมูสุกนิดนึง จากนั้นเราก็จะใส่เส้นหมี่ลงไปครับ วันนี้เราใช้เป็นเส้นหมี่ขาวครับ เป็นเส้นหมี่แห้งน้ำหนักประมาณสามขีดนะครับ ก่อนจะใส่เนี่ยเรานำไปล้างน้ำหรือว่าแช่น้ำสักสามนาทีให้สะอาดก่อนนะครับผม เสร็จแล้วก็ใส่ผักลงไปครับ วันนี้เราใช้เป็นกะหล่ำปีครับ น้ำหนักก็ประมาณสองร้อยห้าสิบกรัมนะครับ หรือว่าประมาณสองขีดครึ่งนะครับผม ลูกชิ้นหมูครึ่งกิโลกรัมนะครับ หรือว่าห้าขีดนะครับเป็นลูกชิ้นหมูก็ได้นะครับ หรือว่าลูกชิ้นเนื้อก็ได้ครับผมตามชอบที่เราถนัดที่เราชอบเลยนะครับ ต้มลูกชิ้นให้สุกสักครู่นะครับ แล้วก็ใส่ต้นหอมซอยลงไปเลยครับ ตามด้วยใบขึ้นช่ายครับผมใส่ได้ตามชอบนะครับ ปิดท้ายครับด้วยกระเทียมเจียวนะครับ ก็เป็นน้ำมันกระเทียมเจียวที่เราได้เจียวเอาไว้ข้างต้นนะครับ ผมใส่มากหอมมากนะครับ โรยหน้าด้วยพริกไทยผงนิดนึงครับผมเพื่อเพิ่มความหอมนะครับ เอาละครับ เสร็จแล้วปิดไฟตักใส่ถ้วยทานกันได้เลยครับ ก็เป็นต้มหมี่หม้อใหญ่ๆเนาะ ทานกันในครอบครัวครับ วันหยุดหรือว่าวันไหนๆเนี่ยก็สามารถต้มแล้วก็ทานกันได้ในครอบครัวอย่างมีความสุขนะครับ ก็เป็นต้มหมี่ในตำนานก็ว่าได้เนาะ เพราะว่าผมเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยตอนเล็กๆแม่ผมเนี่ยต้มให้กินบ่อยมากนะครับ ไม่มีเงินที่จะไปซื้อแบบก๋วยเตี๋ยวนอกบ้านกินกันหรอกนะครับ ก็ต้มหมี่หม้อใหญ่ๆเนี่ยแบ่งกันนะครับ ตักใส่ถ้วยแบ่งกันพ่อแม่แล้วก็ลูกอีกสองคนนะครับ มีความสุขนะครับสมัยก่อนครับ วันนี้ก็เลยรื้อฟื้นเมนูเก่าๆเนาะมา ต้มนะครับเผื่อว่ามีใครหลายท่านชอบนะครับ เมนูนี้ก็ลองไปต้มทานกันได้ครับ ผักเนี่ยเราเมื่อก่อนเนี่ยเราจะใช้เป็นผักบุ้งนะครับ ผักบุ้งผักคะน้าใส่ถั่วงอกก็ได้นะครับ ดัดแปลงกันไปใครชอบผักแบบไหนก็ใส่ลงไปครับ วันนี้โชคดีมีความสุขนะครับ ทุกท่านขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามรับชมครับผม สวัสดีครับ